2024 แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่าน enjoy กับ New เราในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับและขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับพี่ป๊อปของเราครับคุณธารินอภิสารธนรัตน์นะครับ Head of G2000 นั่นเองครับเอาล่ะตอนนี้นะครับผมเชื่อว่า เราคุยกันแบบสบายๆนะครับผมโอเค
สบายสบายไม่ค่อยมีใครดูนะ
มีอยู่โอเคความรู้สึกก่อนเลยดีกว่าครับเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเป็น flagship store concept ใหม่ของ G2000 นะครับที่คงความมีดูดีมีระดับหรูหราด้วยความรู้สึกที่ทั้ง3ท่านเนี่ยได้ก้าวเข้ามาใน flagship store เป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆสำหรับผมก็ตอนแรกรู้สึกแปลกตานะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับผม
G 2000 เนี่ยเขาเป็นร้านที่จะออกสไตล์แบบเรียบๆแต่ว่าร้านนี้คือมีความเท่ขึ้นมาทันทีเลยครับผมโดยเฉพาะตัว ดีไซน์ข้างหน้าครับผมที่เป็น
ครับ
artwork ก็ยิ่งเพิ่มความเท่ความสีทองของร้านด้วยครับ
คือจะบอกว่าน้องเชนคือพูดถูกมากเลยเพราะว่าจริงๆเมื่อสักครู่พี่พูดบริหารคือไอเดียและดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยคือ artwork ที่เขาต้องการนำเสนอของตัว flagship store ใหม่นั่นเอง Good job <laughs> พี่ๆแหละครับผมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยอย่างแรกเลยคือความสวยงามของร้านคือสวยมากๆเลยค่ะแล้วเหมาะกับหนูมากเพราะว่าพอเราเดินมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทางร้านเนี่ยมีการจัดแยกเป็นทั้งโซนผู้หญิงแล้วก็โซนผู้ชายมีการจัดแยกสัดส่วนทำให้เราสามารถเลือกเสื้อผ้าได้สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
ครับ ก็ทำให้การช้อปปิ้งง่ายๆแล้วก็สะดวกมากขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมน้องนิวเหรอครับผม
ครับก็จริงๆก็ยินดีกับร้านก่อนเลยนะครับที่
ครับ
G2000 นี่ก็คือจริงคือเดินช้อปปิ้งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จนวันนี้รู้สึกว่าอุ๊ยได้เป็น
ครับ
flagship store ใหม่ซึ่งรู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ยินดีกับร้านด้วยแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้ที่คุยกันนะครับมีเพิ่มสีทองก็ยังมีแบบความสีเทาที่เป็นความเรียบหรูก็คือ
ครับ ครับ
ทั้งสองสีคือมัน blend ไปกันได้ดีอย่างเงี้ยครับก็ยังคงแบบดีไซน์ในความเนี้ยบอยู่อย่างเงี้ยครับก็เหมาะกับ G2000 ครับ
ครับก็เรียกได้ว่าโตมาด้วยกันกับน้องนิวเลยเนาะจากตอนเด็กๆอาจจะยังใส่เสื้อผ้าไม่ได้ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กแต่พอโตขึ้นมาได้มาใส่เสื้อผ้าในการทำงานเลย
ใช่ครับผม
กับแบรนด์ G2000 แล้วก็มีการ redesign flagship store ใหม่ด้วยนะครับทีนี้มาพูดถึงแบรนด์ G2000 กันดีกว่าต้องถามทั้ง3คนเลยว่าชื่นชอบอะไรในแบรนด์นี้อย่างผมขออนุญาตพี่แบงค์ขออนุญาตยกตัวอย่างตัวพี่แบงค์เองเนี่ยคือชื่นชอบความ innovation ของแบรนด์เพราะว่าคือเขาจะมีแบบกิมมิคหรือว่าจะมี innovative idea ต่างๆใส่เข้าไปในเสื้อผ้าต่างๆยกตัวอย่างเช่นเสื้อเชิ้ตที่บอกเลยว่าเป็นแบบ non iron shirt ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า non iron shirt คือเสื้อเชิ้ตที่ยังไง
ที่ไม่ต้อง iron ครับผมไม่ต้องการความรีบ
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบใช
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้อ่งรีบไม่ยับครับผม
ถูกต้อง
ใช่
เฮ้ยคือเราไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะคือสามารถใส่แล้วก็สมมติซักเสร็จปุ๊บ
นี่เลยครับ
สะบัดใช่ตัวที่น้องเทสใส่อยู่
ตัวนี้เลย ใช่ครับผมใช่
คือสามารถสะบัดแล้วใส่ได้เลย นี่เป็นหนึ่งในเทคนิคของแบรนด์ ทั้งสามคนชื่นชอบอะไรกันครับสำหรับแบรนด์ G2000
จริงๆตัว innovation ตัวนี้ก็สุดยอดมากๆจริงๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมอะก็แอบมีปัญหากับเสื้อยับ
ครับ เออ
ผมว่าทุกคน
เราไม่มีเวลานะไม่มีเวลามารีดอะไรเงี้ยเออ
ไม่มีเวลาใช่ว่าตื่นเช้าออกไปทำงานตอนเช้าก็จริงๆแล้วถ้าไม่ต้องรีบก็ไม่ต้องรีบนะครับผม
เอ้ยถ้าไม่ต้องรีบก็ไม่ต้องรีบถูกต้องโอเคก็คือชื่นชอบเรื่องของ
ไม่ต้องรีบ
non iron shirt ใช่ไหมครับ
ครับผมเป็น innovation ของ G2000 ที่ผมชื่นชอบจริงๆครับ
ครับ ครับพี่พีล่ะครับ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงค่ะเราก็จะมีความแบบเยอะนิดนึงก็ต้องแบบมี accessory หนูชอบความที่
เออ เออเออเออ
G2000 เนี่ยเขามี item ให้เราเลือกเยอะมาก
อ่า
ทำให้เราสามารถ mix and match จับได้หมดจะเอาตัวนั้นตัวนี้มาใส่ทับกันมันทำให้เหมือนแบบเสื้อผ้าเราดูมี layer แล้วก็เสื้อผ้าดูสนุกมากขึ้นค่ะ
เอ้ย เออคือจะบอกว่าคนที่ชอบแต่งตัวบางคนบอกว่าใส่เยอะเกินมันจะดูแบบ too much เนาะคือพอดีพอดีแบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
ถูกต้อง
ถูกต้องไหมเลิศมากนะน้องนิวเหรอครับชื่นชอบอะไรเอ่ย
แต่ จริงๆชื่นชอบคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า
เอาก๊อปปี้เลย
ก๊อปปี้เลยว่าจริงๆการที่ออกไปข้างนอกเลยที่แบบเดี๋ยวนี้ชีวิตไลฟ์สไตล์เรามันเปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าทุกอย่างอะมันค่อนข้างจะเร่งรีบมากขึ้นอย่างตอนเช้าผมตื่นมาถึงแบบ
เออ ครับ อืม
แม่บ้านจะรีดเสื้อไว้ให้นะครับแต่ว่าการที่เก็บในตู้เสื้อผ้าของเรามันแบบแน่นมากจนแบบ
ครับ มันก็ยับอยู่ดี
หยิบออกมามันมีส่วนถ้าเกิดเป็นแบบตัว
เออ
non-iron ตัวนี้คือมันแค่สะบัดเฉยๆ
ใช่
คือถ้าเป็นไอรอนแมนก็ใส่ได้
เฮ้ยโอ้โหนี่
สุดยอดสุดยอด
พวกคุณทำกันบ้านมานะ
อ่าคือมันสะดวกสบายผมว่ากับชีวิตในยุคนี้อะครับแล้วก็
นิดนึง ครับผม
ยังมีดีไซน์ที่แบบมีหลากหลายสีด้วยซึ่งแบบมันง่ายต่อการที่แบบน้องบอกคือมันแบบ
ใช่
mix and match ง่ายนะครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือดูดีแล้วก็ดูมืออาชีพแบบฉบับของทั้งสามคนด้วย
ใช่ นี่ขนาดใส่สองชั้นแล้วดูเรียบหรูนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใส่
ขอบคุณครับ
<laughs> ถูกต้องนะนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ได้เลย
ใช่เหมือนกันคือแบบ feel แบบ smart casual
นี่พอมีการ
smart casual
นี่พอมีการคุยเล่นกันแล้วเนี่ยพี่แบงค์ถามก่อนเลยดีกว่าว่าวันนี้ลุคที่ทุกคนใส่มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างให้เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าแบบ
ครับผม
mix and match item ยังไงหรือว่า inspiration มาจากไหนครับน้องเซฟ
ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วนิดนึงนะครับผมจริงๆลุคของผมก็จะมีตัวเชิ้ต non iron นะครับผม
ครับผม
ก็เป็นเชิ้ตที่ไม่ต้องรีดนะครับก็จริงๆเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ใส่ง่ายก็อย่างที่เราพูดกันไปแล้วนะครับก็คือไม่ต้องรีดเลยแล้วก็มันก็เหมาะกับความที่ในชีวิตประจำวันของเราเราอาจจะมีความเร่งรีบกับการทำงานเราก็ไม่ต้องห่วงเราก็ไม่ต้องเสียเวลากับการรีดเสื้อผ้า
อ่า ครับผม เออ
เราก็แค่ใส่ปุ๊บแล้วก็ออกจากบ้านเลย
ใช่
ยิ่งง่ายเข้าไปอีก
ครับ
แล้วก็กางเกงส่วนกางเกง item ที่สองก็คือเป็น chino ครับผมเป็น chino ของ G2000 เนี่ยครับ
ใช่ อ่า ครับ
ซึ่งส่วนตัวผมชอบ fitting ของ chino มากๆ เป็น fitting ที่ผมรู้สึกว่า สบายแต่ว่าเข้ารูปครับ
ครับ
แล้วก็มันเหมาะกับการทำงานในทั้งออฟฟิศและก็นอกออฟฟิศ
นี่ถูกต้องเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือกางเกงชิโน่ของ G2000 เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบคนรุ่นใหม่วัยรุ่นอย่างเดียวเนาะคือใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็ดูดีเลย
แล้วขยับได้สบายมากๆครับมันไม่มีความ
ถูกไหม ใช่ไหมแล้วมันก็แบบดูเข้ารูปพอดีด้วยนะฮะ
ใช่
น้องพีพีล่ะครับ วันนี้ลุคสวยไหมยืนให้ดูได้ไหมล่ะ
สำหรับพี่
นี
นี่อ่ะ
เอา
่ไม่ใช่ไม่ใช่
โชว์โชว์นี่
เกรงใจพี่
ชอบชอบชอบจริตครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ แต่ชอบชอบ
แล้วเราก็ช่วยกันบิวไง
คนไทยเป็นเขาเรียกว่าอิสระ
เอา โอเคได้ได้ได้อ่ะยังไงยังไงลุควันนี้
ก็วันนี้หนูรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยจะชอบอะไรที่มันง่ายๆ
เออ
สบายๆ mix and match ได้หรือว่าแบบเราสามารถใส่เสื้อผ้าได้ทั้งไปทำงาน
ครับ
หรือว่าไปชิลๆไปกินข้าวกับเพื่อนคือสำหรับพีเดรสคือจบค่ะ
เออ
พี่อยากจะบอกว่าเสื้อท่อนบนเนี่ยที่เห็นอยู่คือเป็นเดรสนะคะ
อ่าอ๋อเหรอ
จริงๆแล้วตัวนี้เป็นเดรสค่ะ
มันเหมือนกับเป็นสองชิ้นป่ะจริงๆแล้ว
ใช่จริงๆมันคือสองชิ้นแต่ว่าเสื้อเนี่ยเป็นเดรสแต่ว่าถ้าเราอยากสนุกเป็นแบบ
อ๋อ
custom layer อะไรมากมาย
เออ ชอบความเล่นใหญ่อยู่นะ
แล้ว ก็ใส่กระโปรงทับได้ค่ะเพื่อให้ดูมีอะไรมากขึ้นแบบวันไหนเราอยากใส่แค่เดรสเราก็ใส่แต่เดรสแต่วันไหนเรารู้สึกว่าอยากให้ดูเป็นสองชิ้นดูเป็น
อ่า ครับ
working woman มากขึ้นเราก็แค่เติมกระโปรงเข้าไปหรือจะใส่เข็มขัดเข้าไปด้วยก็ได้
นี่ก็คือเหมือนกับว่าลุคเดียวอยู่ได้ทั้งวัน
ถูกต้องค่ะ
คือตอนเช้าไปทำงานด้วยลุคนี้ตอนเย็นไปปาร์ตี้กับเพื่อนสาวก็เปลี่ยนกระโปรงออกเป็นเดรส
เปลี่ยนได้เป็นเดรสจบเลยเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนหน้าอยู่
เออ เลิศมากนี่ตอนถ่ายละครเขาเป็นแบบนี้ป่ะ
ว้าวว้าว
เป็น
ว้าวมาก
ยิ่งกว่านี้ครับผม
ตอนถ่ายละครพี่เมย์เขาเป็นแบบนี้ไหม
ว้าวมาก
สนุกสนานครับผม
ชอบ energy มาก
ได้
สนุกสนาน คือว้าวว้าวเทคโนโลยีของทาง
เอออ่ะ
G2000 แล้วแต่ว่าว้าวพีพีนะ
ใช่
ว้าว
ไม่วันนี้เขา represent ความ
เดี๋ยวพี่นิวจะชินไปเอง
เป็นแบบว่า working woman ผู้หญิงรุ่นใหม่ไงน้องนิวครับ
ครับผม แต่ ครับผมครับ
อย่าแพ้เขาครับ
แต่จริงๆอย่างที่เทส
เท
ออกเสียงยากเลยนะ
อ่ะคุณจะให้อ่านว่าเทสหรือ
เหมือน
เอา
เทศ
พระเทศน์เลยครับเหมือนพระเทศน์เลยเทศ
pronounce ยังไงนะครับ เทสอ๋อ
เทศคือภาษาไทยใช่ไหม taste คือภาษาอังกฤษ
ภาษาอะไรก็ได้ครับ
ภาษาจีนเขาก็มีนะ
อ๋อหมาประเทศ
นี่ อ่ะน้องนิวยังไง
โอเคครับผมก็อย่างที่น้องบอกเลยคือหมายถึงว่าแบบเดี๋ยวนี้คือแบบการ mix and match ของเราคือแบบเวลาไปออฟฟิศเสร็จปุ๊บบางทีแบบเราจะไปปาร์ตี้ต่อกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราเกิดเราใส่แบบชุดแบบออฟฟิศออฟฟิศไปเลยมันก็จะแบบดูแบบเฮ้ยทำไม
ครับ เออ
you ถึงแบบแต่งตัวแบบ
ทางการจังเออ
ทางการจังจริงจังไปเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยมาแบบ smart casual ดีกว่าคือแบบ
อ่า
มีแบบสูทแบบชิลๆตัวนึงแล้วก็เสื้อด้านในก็เป็นลายไนลอนเหมือนกันนะ
เอ้ย
ก็สะบัดปุ๊บแล้วก็อย่างที่บอกครับมันมีหลากหลายสีให้
ใส่ได้เลย
mix and match ก็คืออย่างนี้คือเป็นลายเขาเรียกทางตรงป่ะครับ
ครับ
ก็คือเหมือนว่าเราก็เปลี่ยนแบบไม่ต้องน่าเบื่อว่าแบบเฮ้ยใส่แค่สีพื้นสีเดียวหรือว่าอะไรอย่างนี้คือเราสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยอะไรก็เวลาเราไปทำงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูว่าแบบเฮ้ย
ครับ อ่า
you แต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือว่าอะไรคือเราก็แบบมาเป็นแบบ
ครับ
smart อยู่ดี
อื
ก็
แล้วก็เป็นจีนส์ด้วย
เป็นจีนด้วยครับใช่ก็คือหมายว่าอย่างที่บอกเลยเวลาสมมติตอนเย็นเราต้องแบบมีไปต่ออย่างเงี้ยคือถ้าเกิดใส่โอ้สแลกมาบางทีมัน
อ่า แบบนี้
แบบนี้คือแบบเฮ้ยเพื่อนเห็นแบบ
เอาผมก็ไปต่อได้นะครับ
เฮ้ย อะไร
you know เนี่ย
คนละแบบคนละแบบ
นี่วันนี้เราไม่มาแข่งกัน
คนละแบบคนละแบบ
เออ
ใช่ใช่มาเปลี่ยน
อ่า
ใช่คือบางทีแบบอาจจะดูจริงจังไปแล้วก็แบบทำให้มันแบบดูแบบ
อ่า
casual มากขึ้นใช่ครับผม
relax หน่อย ก็คือเป็นลุคที่เหมาะกับเราเลยนะฮะปกติไม่ได้แต่งแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่คือจริงๆเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ relax แล้วก็แบบไม่ชอบอะไรที่แบบทางการจนเกินไปอะไรเงี้ยคือการแต่งตัวแบบ casual แบบนี้คือแบบดีมากเลย
ครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ย้ำกับสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าลุควันนี้ของน้องๆทั้ง3คนคือเป็นคอลเลคชันใหม่ Fall Winter 2024 ของทาง G2000 ด้วยนะครับก็ดูเหมาะสมกับทั้ง3คนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีมินิสตูดิโอด้านหน้าด้วยได้ถ่ายภาพหรือยัง
หนูถ่ายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ่ายแล้ว
ที่แบบเป็นแบบมีสติกเกอร์
เดียวลูกถ่ายแล้วคนเดียว
ต้องมาถ่ายด้วยนะเพราะเราจะได้นำเสนอความนะเพราะเราจะได้นำเสนอความเป็น My Perfect Fit ของแต่ละคนออกมานั่นเองนะครับเอาล่ะวันนี้ครับพูดคุยกันหอมปากหอมคอสุดท้ายดีกว่าครับฝากผลงานหน่อย วันนี้ก็คือได้มาเจอแฟนๆมาเจอพี่ๆสื่อมวลชนแล้วมีผลงานอะไรที่เราได้ติดตามกันต่อไปบ้างครับ
ก็อยากจะฝากทุกๆผลงานของผมทางช่อง3นะครับผมแล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนติดตามโซเชียลมีเดียของผมทั้ง IG และ TikTok ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเป็น content creator ป่ะ
ใช่ครับผมเหมือนเรา
เออ
พี่แบงค์รู้จริงนะ
ใช่ผมตามทุกอันเลยไงไม่แล้ว account ชื่อว่า
นะครับชื่อว่า Ted Myron ครับ TATMYRON
เทสไมรอนไป follow กันได้
ผมเห็นแต่คุณอยู่กับจีน่าบ่อยมากเลย
ผมเปลี่ยนแล้วเป็นน้ำตาลแล้ว
มีภาพยนตร์รอฉายอยู่ค่ะ
อุ้ย เฮ้ย
ก็จะมีเรื่องว่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดาวแล้ว
ก็จะมีเรื่องสวัสดีวันจันทร์ Happy Mondays ค่ะนี่ก็จะเล่นกับพี่โอวิธิแล้วก็จะมีเรื่องทาง
ครับ
Follow ค่ะ อันนี้ก็จะเล่นกับพี่เก้านพเก้าแล้วก็
นี่หนังสองเรื่องเลยเหรอฮะ
หนังสองเรื่องค่ะ
โอ้โห
ฝากด้วยนะคะ
เข้าเดือนไหนฮะ
คาดว่าจะปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
ขอโทษนะครับตอนนี้นิวเป็นพิธีกรใช่ไหม ดีครับดีดี
ครับครับไม่เดี๋ยวเผื่อแบบ
ยังไม่
อ่ะได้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 
เผื่อเวลา
แล้วก็มีละครค่ะทางช่องสามค่ะ
ครับ
คาดว่าจะ on air ต้นปีหน้าเหมือนกันชื่อเรื่องแสงรักค่ะ
อ่า โอ้ย
เล่นกับใครฮะเล่นกับใคร
เล่นกับกรทัพพีค่ะ
อ๋อก็คืออยู่ในแก๊งเดียวกัน
กองทัพพี
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งปิดจบไปอีกหนึ่งผลงานน่าจะ on air ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ฝากด้วยค่ะ
ใช่ ครับ โอ้โหนี่ผลงานเขาเพียบเลยนะเนี่ย
แล้วก็
ยังไม่หมด
มีอีกเหรอโอ้
ยังไม่หมด
ฝากเนื้อฝากตัวหนูไว้ด้วยค่ะ
ฝากมาเร็ว
โอเค
พี่ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
<laughs> เอา IG มา Instagram อะไรอย่างงี้
ค่ะก็ทั้ง IG TikTok แล้วก็ X ก็คือชื่อเดียวกันเลย
ครับ
account เดียวเอ้ยชื่อ account เดียวกันก็คือปุณปรีดีค่ะ PUNPREEDEE ค่ะ
โอเคครับผมไปติดตามกันได้เลยสุดท้ายครับคุณนิวจบแล้วครับ <laughs> เราเล่น
ครับก็ จบแล้วใช่พอดีหมดเวลาพอดีขอบคุณมาก
อ่า
ยังยังค่ะ
ครับ
นิดนึงนิดนึง
ยังยัง
ครับก็ตอนนี้มีซีรีส์ on air อยู่ครับผมชื่อเรื่องบ้านหลอน
อ่า
on Sale ครับผม
ครับผม
ครับก็
โอ้ย
คือเมื่อวานรูป on air ไป
อ๋อเหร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 อ
ยินดีด้วยครับผม
ทุกคน
ขอบคุณครับ
พี่เตลงอยู่ใช่ไหมคะพอเราถาม
พี่ใช่ใช่ใช่
อ๋อคือไม่ได้เห็นนิวลงนะเห็นเตลงอ่ะ
เห็นเตลงด้วยครับใช่ใช่ขอบคุณนะ
อ่ะคือเรื่องอะไรนะครับ
ครับ บ้านหลอน on Sale ครับใช่ครับเรื่องนี้ผมบอกได้เลยว่ามันสนุกมากมันตัดต่อดีมากครับอันนี้จริงอันนี้คือแบบผมชมด้วยความเป็นกลางจริงคือเขาตัดต่อดีมากจริง
บ้านหลอน on Sale จริงเหรอ โอเคโอเค โอเคต้องไปติดตามกันช่องทางไหนบ้างครับ
ใช่ ต้องติดตามครับ ช่องทางทางวิวครับผม
อ่าโอเค
ใช่ครับแล้วก็ มีจะมีหนังเหมือนกันครับภาพยนตร์ครับผมวัน
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีนิวจะมีหนังด้วยนะแฟนๆ
ชื่อเรื่องว่า Espresso ครับ
เอ็นเพรสโซ่
Espresso ใช่ครับปณิธานหวานน้อยก็
อืม
เข้าโรงวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ครับ
อ๋อจะถึงแล้ว
ใช่ จะถึงแล้วฮะแล้วก็
อ่า
แค่นั้นพอแล้วครับ
โอเคเยอะแล้ว
แค่นั้น
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะครับยังไงใครสนใจก็ติดตามผลงานน้องๆได้เลยนะวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆที่มาเป็นตัวแทนของ G2000 ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับผู้บริหารของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆด้านหน้านะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญครับคุณคารินอภิสารธารรัตน์ครับ
ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณมากครับ
Head of G2000 นั่นเองครับเรียนเชิญนะครับพี่ป๊อปเลยครับ เรียนเชิญนะครับรวมถึงคุณปราณีสุริยาพรครับ Head of G2000 เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายครับพี่เต้ของเรานะครับคุณณัฐวัฒน์สุทธพงศ์ครับ Head of Marketing Casio Footwear และ G2000 ครับโอเคแล้วผมด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับผมหนึ่งสองสามครับผมครับ ครั้งนะครับผมครับหนึ่งสองรูปหนึ่งครับครับผมครับหนึ่งสอง
ไม่ขอกว่านี้อีกอัน
ดูไหม
ขอขวานิดนึงครับ
ขอขยับไป ซ้ายไปนิดเดียวครับ
จะได้อยู่ในมุมพอดีโอเคครับ
ครับ ครับขออนุญาตนะครับครับผมครับหนึ่งสองครับขออีกครั้งนะครับผมครับหนึ่งสองสาม ครับนะครับผมครับหนึ่งสองกล้องนะครับ
โอเคกล้องนี้ นะครับหนึ่งสองครับ โอเคขอแนวตั้งเกิดนะครับ โอเคพี่รถ โอเคครับ
แค่ตัดนิดหนึ่งนะครับโอเคครับ
ขอกล้องนี้เผื่อได้ครับหนึ่งสอง พี่เอา โอเคหนึ่งสองโอเคพี่ก้อนต่อเลยครับ
ทีนึงครับ
หนึ่งสองสาม มือขึ้นมานิดนึงได้โอเคได้โอเคค่ะสวยหนึ่งสองรูปนะหนึ่งสอง โอเค
ครับขอด้านนี้นิดนึงนะครับพร้อมนะ ครับผมครับดีครับ เดี๋ยวถ้าได้นะ
สวยมาก
ได้ครับผม
โอเค ตอนนี้นะครับพี่ก้อน ขออนุญาตติดตัวอีกนิดนึงโอเคดีครับ ครับผมอีกรูปนึงนะ ขอเต็มตัวเพื่อนนะครับ โอเคหนึ่งสอง โอเควิดีโอต่อเลย
หนึ่งสอง
รีบเรียกนะ
อีกรอบนึงนะคะขอเก็บมาด้านนี้นิดนึงโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสามขอเต็มตัวรูปนึงนะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม ขอหันข้างนิดนึงได้โอเคจับได้โอเคค่ะ หนึ่งสองสามรูปนะ โอเค
ครับ นะโอเคครับผมครับดีครับ เปลี่ยนท่าหน่อยขอเต็มตัวหน่อยครับ ครับผมครับดีครับหนึ่งสอง ครับครับผมครับ
ขอกล้องนี้ต่อนะครับโอเคขออนุญาตติด โอเค ครับ ไปเรื่อยๆหนึ่งสอง ขอเต็มโต๊ะเลยนะครับ หนึ่งสอง ได้แล้ว วิดีโอต่อเลยครับ
นี่ได้
เรียบร้อยครับ
โอเค
ครับผมได้เลยครับ
3 action นะ
ครับผม
ไปเรื่อยๆ
ครับ
โอเคหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะคะหนึ่งสอง
แป๊บหนึ่งต้อง backdrop ก่อนค่ะ
รูปนะ รูปหนึ่ง โอเคค่ะ
ขออนุญาตค่ะแป๊บเดียวค่ะ
ขออนุญาตด้านนี้นะครับด้านนี้นะ โอเคครับผมครับหนึ่งสองครับ ด้านข้างนิดโอเคได้เลยครับผมครับเต็มตัวนะเต็มตัวหนึ่งสอง ขอแนวนอน ครับผมครับหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้นะครับโอเคขออนุญาตติดข้างนิดนึงได้ครับผมขยับด้านนี้นิดนึง ขยับโอเคได้แล้ว โอเค
หน้าขยับขา
นึงนะครับหนึ่งสอง ขอเป็นตัวเผื่อนะครับ ขอเพิ่มอีกนิดนึง วิดีโอต่อเลยครับ
เดี๋ยวนะไปเรื่อยๆ
ถอยหน่อยถอยหน่อย วิดีโอ3ตัว3 2
ไปนะคะ
อีกรูปนะโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอ้ต่อเลยอีกรูปนะหนึ่งสองสามเอาอีกรูปต่อไปนะคะ
แค่นี้นะครับแค่นี้นะครับผมครับมองกล้องนะหนึ่งสองครับดีครับ แนวนอนนิดนึงนะครับ ครับผมครับหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ต่อ
ขยับมาฝั่งนี้นิดนึงขยับฝั่งขวานิดนึงนะโอเคพร้อมนะคะกล้องนี้ก่อนนะ
ได้
โอเคค่ะหนึ่งสองสามอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะ สักครู่นะคะ
โทษนะคะขออีกนิดเดียว
ครับหนึ่งสองครับอีกครั้งนะครับผมครับหนึ่งสองสาม ครั้งครับผมครับหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้นะครับโอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสอง ดีครับแป๊บนึงนะครับ โอเคขอแนวตั้งเผื่อนะครับ โอเคหนึ่งสอง ดีครับ
ตรงนี้นะพี่